สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องวอเตอร์ฟักกับเกมฟีฟ่ายี่สิบสามครับ SANOGO BAMBA กลับมาอีกหนึ่งครั้งแล้ววันนี้นะครับผม SANOGO BAMBA อยู่ในช่วงของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับกับการที่เราจะต้องเจอกับ เอฟ ซี ปอร์โตนั่นเองครับผมเดี๋ยวพาไปดูก่อนละกันว่าในส่วนของตารางคะแนนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนนี้เราเป็นอย่างไรบ้างครับไปดูกันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของแมนยูเต็ดครับรั้งอันดับที่หนึ่งของตารางครับเล่นไปสามเกมนะครับผมชนะสองเสมอหนึ่งนะซึ่งทีมที่เราเสมอถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นทีมอย่างฟิออเรนติน่านะทุกคน อืม และก็ในส่วนของ เอฟ ซี ปอร์โต้เนี่ยเราสามารถชนะมาได้ ซึ่งในเลกที่สองครับของ เอฟ ซี ปอร์โต้เนี่ยก็คือการเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของ เอฟ ซี ปอร์โต้จากโปรตุเกสนั่นเองนะครับผมและเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับผมว่า เอฟ ซี ปอร์โต้ตอนนี้เนี่ย เขาเป็นอย่างไรกันบ้างในลีกของเขานั่นเองครับผม เอฟ ซี ปอร์โต้ครับในลีกของเขาอันดับที่หนึ่งของตารางโอ้ประมาทไม่ได้นะจริงๆเขาก็เป็นเรือธงอยู่แล้วครับไม่ว่าจะ เอฟ ซี ปอร์โต้หรือว่าสปอร์ติ้งหรืออาจจะเป็นเบนฟิก้าก็มันก็หมุนเวียนอยู่สามทีมนี้แหละทุกคน มีเรื่องเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายและทุกคนรู้ไหมว่าแมนยูสร้างงานให้กับเรามากน้อยแค่ไหนครับเดี๋ยวพาย้อนไปดูว่าเราโดนจุดโทษไปกี่ครั้ง เซฟได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นแต่ประเด็นคือทำไมกูโดนเยอะขนาดนั้นไปดูครับทุกคนไป flashback ไป และนี่ก็คือช่วงราวทั้งหมดนะครับผมที่ผมโดนจุดโทษโดนแล้วโดนเล่าโดนซ้ำโดนซ้อนโดนไม่พักและคือล่อเป้าไม่หยุดไม่รู้เหมือนกันว่าแมนยูมันใช้เซตกองหลังแบบ นักรบโรมันหรือเปล่านะครับโอ้ขยันแบบแทงอย่างเดียว <laughs> ไม่สกัดบอลเลยนะแล้วกลายเป็นว่าผมโดนจุดโทษไม่พักจริงๆแต่ว่าเซฟได้น้อยจริงก็ถือว่ามันไม่ใช่จุดเด่นของ SANOGO BAMBA อยู่แล้วก็ถือว่าเป็นโชคร้ายแต่โอเคเราก็จะพลัดจะผลูกลับมาสู่ปัจจุบันจนได้ทุกคน <laughs> เอาล่ะในเมื่อเราผ่านเรื่องแย่ๆมาเยอะแล้ววันนี้ก็ขอเจอกับ เอฟ ซี ปอร์โต้โดยการชนะแล้วก็โอเคครับทุกคนไป Let's go กับเกม เอฟ ซี ปอร์โต้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับทุกคนไปเลยครับที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับวันนี้เกมแรกครับทุกคน ทุกคนน่าจะได้เห็นตอน flashback เมื่อกี้นะครับที่เกี่ยวกับการโดนยิงจุดโทษใช่ไหมที่ผมโดนล่อเป้านะครับจะมีอยู่สองจุดโทษที่เกิดขึ้นในเกมเดียวกันนะครับก็คือเกมกับ เอฟ ซี ปอร์โต้นี่แหละที่ผมเซฟไม่ได้เลยครับก็คือโดนนำก่อน สองศูนย์ นะแต่ว่าแมนยูดันชนะมาได้เป็น สามสอง นะทุกคนก็ถือว่าโชคดีจัดในเลกแรกของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่วันนี้ก็เป็นเลกที่สองครับก็หวังว่าจะไม่ต้องสร้างจุดโทษให้กับกูแล้วนะเพื่อนนะ <laughs> เดี๋ยวมาดูครับผมว่าวันนี้จะสามารถเก็บ clean sheet ได้หรือเปล่าเอาละครับผมเกมกำลังจะเริ่มครับเริ่มต้นที่แมนยูไนเต็ดครับเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับผมมา มาที่กาเซมิโร่เข้าขวาปันและยิงเสาแรกไป ชลาเกอร์ฝากมาที่คาเซมิโร่ขอการคาเซมิโร่ออกมาดีแรดฟอร์ดโกเสาแรกติดคอสตาโอ้โห ผู้รักษาประตูของฝั่งปอโต้นี่ก็คือคอสตาครับทุกคนนี่ก็จอมหนึบจอมเหนียวเหมือนกันแล้วเข้ามาตรงกลางได้บันเทิงหรือเปล่าโอ้โหเกือบทะลุ แล้วชลาเกอร์ไม่พร้อมเล่นเลยครับ สุเรตัดมาได้แล้วจังหวะนี้ลงมาสวยแล้วโอ้โห เหลือจะเชื่อครับโอแบมบ้าโดนส่องก่อนแล้วประตูแรก แม่ลูกนี้คือว่าแมนยูเบรกเขาไม่อยู่แล้ว อันนี้ยอมรับส่วนตัวว่า แบมบ้าหลงเหมือนกันตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าปอโต้จะจบตั้งแต่เนี่ยคนนี้ทุกคนจะยิงแล้วแต่ว่ามันโอ้โหมันดันส่งกลับมาทำให้จังหวะของแบมบ้าถล่ำครับทุกคน แม่เดี๋ยว ส่งภาพช้าให้ดูอีกหนึ่งครั้งครับโอ้โหถือว่าน่าผิดหวังเหมือนกัน เนี่ยทุกคนดูภาพช้าตรงนี้ครับ พอส่งไปจุดนี้ใช่ไหมแบมบ้าออกซ้ายมาแล้วครับแต่ว่าเขาเลือกที่จะตวัดกลับมาด้านซ้ายแล้วแบมบ้ากลับมาไม่ทันครับแล้วโอ้โหล้อฟรีเลยลูกนี้แรดฟอร์ดครับแรดฟอร์ดไปแล้วครับก้มหน้าก้มตาเลี้ยงไปแล้วออกมาด้านซ้ายเมเดสต่อมาคูโบฝากแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดซ้ายเรียบร้อยโอเค เอาคืนมาได้อย่างทันควันครับ แม่เกิดความผิดพลาดเร็วแต่ว่าแมนยูก็แก้ไขด้วยการตีเสมอเร็วพอสมควร และก็กลับมาได้ครับต้องชมแรดฟอร์ดนะลูกนี้ก็ไถไปเรื่อยๆจริงครับและคูโบส่งมาดีครับส่วนแรดฟอร์ดก็จบได้คมกริบเลยไปกันต่อทุกคนถือว่าผ่านมา ยี่สิบ นาทียิงกันไปคนละประตูแล้วครับมาดูครับปอโต้ และจะยกมาตรงนี้ถึงหรือเปล่าปอโต้ถึงอยู่ครับแล้วเข้ามาด้านในจนได้แล้วจะฝากหรือเปล่าวนกลับมาฝากช่องนี้มาโอ้โหแบมบ้ายืนโอ้โหรออยู่แม่คือมาแบบเป็นเงาตะคุ่มแล้วแบมบ้ามายืนอยู่ด้านหลังรอครับแล้วปิดมุมได้สวยลูกนี้เขาไม่ได้ยิงแล้วมาเสาแรกตรงนี้ครับแรดฟอร์ดมงเคลียร์แต่ยังไม่พ้นครับแล้วฝากเข้ามาจังหวะนี้โอ้โห แม่มันยิงเอาเรื่องเอาการเหมือนกันแต่ว่าลูกนี้มันเหินข้ามคานไม่เข้ากรอบเขาถูกแต่ว่าย้อยมาน่ากลัวมากแบมบ้าก็สปินแบบสปริงขาสุดตัวแล้วแบมบ้าไปง่ายๆที่คาเซมิโร่ครับเป็นคนที่เล่นบอลกับเท้าได้ดีอยู่แล้วครับ แล้วขึ้นมาที่คูโบซ้ายซ้ายว่างๆแล้วยกมาที่แรดฟอร์ดไปเลยครับผมมาคัดแรดแรดฟอร์ดจังหวะนี้ส่งต่อคูโบมาแล้วคูโบกดขวาโอ้โหไม่ผ่านคอสตา และขึ้นมาอีกแล้วครับปอโต้แล้วช่องนี้เห็นหรือเปล่าเวรอนเวรอนฝากเข้ามาแล้วย้อนหลังนิดนึงครับแล้วแบมบ้าเล่นง่ายๆกับกวาดิโอน แล้วคูโบครับจะเปิดครอสเข้ามาเสาแรกโบงเช็ดออกไปได้แล้วกลับไปที่เดิมครับแล้วยิงเสาแรกโอ้โหคอสตา โอ้โห แล้วนี่ครับแรดฟอร์ดฝากขึ้นมา จังหวะนี้เดนิเอลโมครับมาที่คูโบแรดฟอร์ดเดนิเอลโมอีกทีเอลโมกลับมาคูโบยิงโอ้โหคมลูกนี้ถือว่าต่อบอลกันสวยมากเท้าสู่เท้าถือว่าเฉียบครับแล้วก็เข้าไปถึงหน้าประตูจริงๆเลยฮะแล้วเนี่ยแบบว่า ออกมาดีใจกับเพื่อนนะ passion สูงจัดเอาเรื่องฮะลูกนี้ถือว่าต่อบอลกันดีครับแมนยูเต็ดแล้วก็พลิกแซงขึ้นมาเป็น สองหนึ่ง จนได้ครับ ถือว่าคูโบเริ่มที่จะ แมนยูครับบุกไม่หยุดครับตอนนี้แล้วมาที่แรดฟอร์ดฝากเข้ามาที่คูโบะคูโบะยิงโอ้โหเปล่าเอาแต่ว่าคอซ่าเหมือนกับว่าโดนบังครับโอ้โห คาโดโซจังหวะนี้ฝากเข้ามาแล้วช่องนี้มาที่แบมบ้ารับสบาย และแบมบ้าเห็นด้านข้างพุ่งๆมาที่แรดฟอร์ดเอาเกี่ยวไม่ถึงโอ้โห แม่เปิดบอล อาจจะย้อนหลังกันนิดนึงครับพยายามจะเร่งไปแต่ว่าก็โดนเปลี่ยนออกครับวันนี้แบมบ้า ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรเท่าไหร่ครับแล้วก็ สองหนึ่ง เหมือนเดิมครับวันนี้เราโดนเปลี่ยนตัวออกในสิบห้านาทีสุดท้ายนะก็ หนึ่งเลยก็คือเอาจริงเราเล่นไม่ค่อยดีด้วยนะเล่นไม่ค่อยดีด้วยแล้วก็มีความผิดพลาดอาจจะต้อง ต้องลงมาโฟกัสกันใหม่ทุกคนแล้วก็เกมถัดไปเดี๋ยวมาว่ากันว่าจะแก้ตัวได้หรือเปล่าครับ อะไรครับผมตอนนี้เนี่ยฟอร์มเราไม่ค่อยดีนะอาจจะโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องทรงผมกลับมาใช้ทรงผมทรงเดิมดีกว่าทุกคน <laughs> ถามว่าทำไมต้องกลับมาเพราะว่าตอนนี้เริ่มพลาดบ่อยๆเหมือนกันอาจจะต้องกลับมาโฟกัสเหมือนเดิมครับการแต่งตัวอาจจะต้องลดน้อยลงนิดนึงนะทุกคน อะไรครับผมเป็นแบมบ้าคนเดิมครับกลับมาเหมือนเดิมอีกหนึ่งครั้งครับต้องกลับมาโฟกัสเหมือนเดิมนะแต่งตัวมากไปครับทำให้สติหลุดนะ <laughs> ฟอร์มไม่ดีเลยอะเดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะต้องเจอกับใครกันต่อครับในนัดถัดๆไปนะซึ่งเกมถัดไปเจอไบรตันนะครับก็หนักอยู่ครับนิวคาสเซิลก็หนักอยู่นะฟิออเรนติน่าก็ถือว่าหนักครับแล้วก็แอสตันวิลล่าก็ถือว่าใช้ได้เดี๋ยวผมจะเลือกเล่นนะครับผมในส่วนของเอ่อเกมเป็น play highlight แล้วกันนะครับกับเกมที่ต้องเจอกับไบรตันนะแล้วก็เดี๋ยว play highlight กับ ทางด้านของนิวคาสเซิลแล้วก็เดี๋ยว full game กับฟิออเรนติน่าดีกว่าทุกคนเพราะว่าเราต้องโฟกัสกับการเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ก่อนนะแต่ก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวเกมกับไบรตันเดี๋ยวขอทำการเล่นแบบ play highlight ก่อนแล้วกันทุกคนจัดไปครับเอาละเกมนี้ครับที่ เอเมกครับวันนี้แบมบ้ากลับมาเป็นคนเดิมครับ เพิ่มเติมคือแฟชั่นน้อยลงฮะเดี๋ยวมาดูครับว่าแฟชั่นน้อยลงแล้วจะกลับมาโฟกัสกับฟอร์มได้ดีขึ้นหรือเปล่าครับกับเกมนี้ครับจังหวะแรกของไบรตันครับเอาแล้วเข้ามาเอนทิโซแล้วฮอยลุนฮอยลุนยิงจังหวะนี้แล้วพุ่งเช็คไปครับไม่มีอะไรแล้วโดนจุดโทษนี่แหละกูโอ้โหเหลือเชื่อโอ้โห แล้วสถิติเซฟจุดโทษของดีจริงๆแล้วดูลูกนี้ <laughs> ทำได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โห แล้วเซฟจุดโทษปุ๊บจบปั๊บเลยครับด้วยสกอร์ สองศูนย์ ของแมนยูไนเต็ดโอ้โหแบมบ้านี่ไง มันส่งผลจริงๆนะเรื่องแฟชั่นเนี่ยพอกลับมาเนี่ยกลับมาเป็นคนปกติแล้วดูครับเซฟจุดโทษได้เลยครับโฟกัสมีทำเป็นเล่นไปทุกคน <laughs> โอ้ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเซฟได้แต่ประเด็นคือเมื่อกี้เซฟสวยด้วยนะ เขายิงค่อนข้างดีครับกิลมัวครับแต่ว่าเราก็พุ่งไปถึงเสาได้แล้วก็วันนี้ได้เรตติ้งเต็มแล้วสวยงามครับ ประเด็นคือเกมนี้แมนยูต้องเก็บสามแต้มไม่ได้แต่ก่อนอื่นเลยคือแบมบ้าครับ ดูว่าพาดหัวข่าวเลยครับ super save ช่วยแมนยูไนเต็ดไว้ครับเหลือเชื่อนะลุยกันต่อครับกับเกมนิวคาสเซิลครับที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับ ขออย่างเดียวครับอย่ามีจุดโทษให้เราอีกครับพอแล้วนะนี่จะทำสถิติเสียจุดโทษเยอะที่สุดในลีกวะเนี่ยแมนยูเนี่ยโอ้โหทดสอบกันทุก part จริงๆครับแล้วเขาจะได้ cross หรือเปล่าจังหวะนี้วนมาโฟฟาน่าแล้วจะได้ยิงเสาแรกโอ้โหแบมบ้าแล้วโดนจุดโทษอีก
ไอ้สัส
โอ้โหเหลือจะเชื่อเอากันทุกนัดเลยสิจุดโทษใช่ไหมจุดโทษอีกแล้วสภาพจุดโทษอีกแล้วโอ้โหแล้วผิดทางอีกแล้วครับ คือแบมบ้าก็บอกมึงเอาทุกนัดเลยเหรอเพื่อน โอ้โห อะไรขนาดนั้นครับนะแล้วมาครับนิวคาสเซิลหลุดขึ้นมาจังหวะนี้แล้วอาราโคไปปั๊มปั๊มเป๋อเป๋ออาราโคมาไม่ดีแล้วจังหวะนี้หลุดขึ้นมายิงแล้วโอ้โหแบบพาเซฟได้สวยโอ้โหไม่งั้นนี่โดนตีเสมอเลยนะโอ้โหเซฟจุดโทษไม่ได้แต่ว่าเมื่อกี้ถือว่ามือแข็งใช้ได้ก็ทำให้ทีมเก็บสามแต้มไปได้ โอ้โหขนลุกแต่ละลูกของแมนยูปล่อยมา แต่ก็ยังดีสามแต้มก็สวยงามโอ้โหถือว่าเซฟเป็นบ้านเป็นหลังนะทุกคน โอ้โหเซฟไม่หยุดถึงแม้เนี่ยลูกจุดโทษจะเป็นข้อด้อยของเรานะอันนี้พูดตรงๆเลยเพราะว่ามันคือ ห้าสิบ ห้าสิบ ไงถ้าวันไหน ห้าสิบ ห้าสิบ ไปในทางถูกเนี่ยเราก็เซฟได้แต่ว่าถ้าเกิดไปใน ห้าสิบ ห้าสิบ ทางผิดอย่างไงมันก็เซฟไม่ได้ทุกคนมันก็คืออยู่ที่ดวงของเราแต่ประเด็นคือแม่มันมาบ่อยเหลือเกินอ่ะจุดโทษอ่ะ <laughs> แล้วเราก็ทำให้เราโดนกดเรตติ้งทุกนัดเลยแต่โอเคจังหวะที่เป็น open play เราเซฟได้ถือว่ายอดเยี่ยมครับ Activity ของเราตอนนี้เนี่ยเออไม่ได้มีอะไรให้เราทำมากมายทุกคนคือเรามีเงินเยอะนะเกือบ สิบ เอ็ม แล้วเพราะว่าค่าเหนื่อยของเราเนี่ย สามแสนนะทุกคนต่อสัปดาห์นะผมว่าผมลงทุนดีกว่านะครับมีอะไรแบบลงทุนแบบขั้นสูงบ้างไหมเออลงทุนอันนี้สี่ล้านได้กลับมาสี่ล้านเก้าเหรอมีแบบสูงสูงกว่านี้ไหมลงทุนแบบหลักเกือบ สิบ เอ็ม อะไรเงี้ยมีไหม เนี่ยลงทุนที่สูงที่สุดน่าจะเป็นเนี่ยครับสี่ล้านน่าจะสูงที่สุดแล้วโอเคลงไปก่อนแล้วกัน เงินอยู่เฉยๆก็ไม่เพิ่มพูนเท่าไหร่ครับก็ลองไปเสี่ยงดูหน่อยแล้วกัน <laughs> จัดไปในส่วนการช้อปปิ้งเนี่ยตอนนี้ผมว่าเราก็มาสุดกันเกือบทุกทางแล้วนะแต่ว่าโหอันนี้คือใช้เงิน ยี่สิบเอ็ด เอ็ม แล้วจะได้ค่า heartbeat แปดร้อยโอ้โหนี่โหดมากเลยนะแต่ว่าเราต้องเก็บให้ได้ ยี่สิบเอ็ด เอ็ม อ่ะโอเคเดี๋ยวผมมีเป้าหมายแล้วคือการเก็บให้ได้ ยี่สิบเอ็ด เอ็ม แล้วก็เดี๋ยวเรามาซื้อในส่วนของในส่วนของแต้ม heartbeat point แปดร้อยแต้มมาส่วนของ personality นะครับค่า heartbeat จะเพิ่มในส่วนของ slide tackle vision อ่า goal kicking อ่ะโอเคถือว่าตรงโจทย์อยู่นะครับแล้วก็อ่า reaction หรือปฏิกิริยาโอเค แล้วก็ positioning ผู้รักษาประตูโอเค short pass โอ้เราต้องการพอดีโอเคงั้นเรามาใส่ heartbeat ดีกว่า แปดร้อยแต้มก็ถือว่าน่าจะช่วยได้เยอะครับทุกคน เกมถัดไปครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกน่าจะการันตีเข้ารอบนะถ้าเราสามารถชนะฟิออเรนติน่าได้ครับทุกคนซึ่งเกมนี้เราไปเยือนที่อิตาลีนะไม่ง่ายแน่นอนครับประเด็นคือผมขออย่างเดียวเลยตอนนี้ผมขออย่างเดียวเลยกับแมนยูอย่าเสียจุดโทษก็พอ <laughs> กูเหนื่อย อะไรครับผมเกมกับฟิออเรนติน่าครับ ไม่ง่ายครับบุกมาเยือนอิตาลีแล้วก็เป็นรังของฟิออเรนติน่าด้วยครับ วันนี้ขออย่างเดียวครับไม่ต้องการดวลจุดโทษแล้วครับ เซฟ open play เราทำได้ดีหมดครับไม่เคยมีข้อกังขาแต่โดนจุดโทษทีไรกูโดนด่าตลอด อ่ะแล้วผมมาเกมกับฟิออเรนติน่าครับเริ่มต้นที่ผู้มาเยือนอย่างแมนยูไนเต็ดก่อนครับ มาที่คาเซมิโร่ครับคืนกลับมาที่แบมบ้าออกมาร่วมเล่นสูงครับ ยกไปด้านขวาครับ มาที่อาราโคเติมมา แล้วโจวิดฝากมาสวยๆแล้วจังหวะนี้ยิงแล้วเซฟได้ที่แบมบ้าเหลือจะเชื่อแล้วแบมบ้าหลุดตำแหน่งแบมบ้าหลุดตำแหน่งยังได้อยู่อีโคเน่โอ้โห เมื่อกี้คือพุ่งเงียงกับซูเปอร์แมนเลยที่ผาย <laughs> เก็บได้ที่กวาดิโอนครับแล้วมาที่คูโบคูโบด้านบนรออยู่เลือกตรงไหนคูโบคูโบไปเองแล้วคูโบคองบอลนานไปหน่อยไหมคาเซมิโร่ออกมาด้านข้างคาเซมิโร่อีกทีหนึ่งวนกลับมาที่แรดฟอร์ด ชาร์เกอร์ขอกันมาคูโบดึงขึ้นมาแล้วคูโบวนกลับมาแล้วเดลโมติดบล็อกไปครับอีกทีนึงของแมนยู โอ้โหยังบล็อกอยู่ มาจีเมนเดสแต่นี่อาโมไปแล้วอาโมลูกนี้กดขวาแล้วบอลหูบอลฮุกดีมากแต่ว่า เข้ามาได้ที่เดลโมขอกับซูเร่แล้วจังหวะนี้อ้าวบันเทิงโดนสวนกลับหรือเปล่าฟิออเรนติน่าเขาก็ขึ้นเร็วไม่ได้แล้วจังหวะนี้ฟิออเรนติน่าจะยกยกไม้ไม่ยกแล้วเขามาแบบเร็วมากจังหวะนี้อ้อมหลังมาแล้วดูครับมาที่แบมบ้ารับสบายเลยฮะ วนกลับเข้ามาแล้วจังหวะนี้ชลาเกอร์เติมขึ้นไปด้านขวาอามัดมาแล้วสวยๆเลยอามัดเติมขึ้นมาดิอามัดเดียโล วนกลับมาที่ชลาเกอร์เคาะมาแล้วจังหวะนี้คูโบมาสวยเสาแรกโอ้สวยมากๆของแมนยูเต็ดเป็น หนึ่งศูนย์ ไปแล้ว แหมต่อบอลกันดีมากครับช็อตนี้ของแมนยู และเป็นคูโบอีกแล้ว <laughs> คือช่วงแรกๆมันมีปัญหาจริงนะคูโบแต่ว่าหลังๆโอเคแหละ เริ่มเห็นแล้วครับว่าเทนฮากเขาใช้แบบไหนอ่ะคือไม่ต้องการให้คูโบไปพิงไปตันนะใช้แบบเป็นตัวสายครับ ซึ่งทำได้ดีด้วยฮะ และเป็น หนึ่งศูนย์ แล้วครับจากแมนยูเต็ดนาทีที่สี่สิบมาในช่วงท้ายครึ่งแรกก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะ สาดยาวขึ้นมาครับกวาดิโอน แล้วเก็บได้ที่ฟิออเรนติน่าครับขึ้นมาด้านหน้าไม่มีคนค้ำครับ แล้วจังหวะนี้มาครับฟิออเรนติน่ามาสวยๆฟิออเรนติน่ามาแล้วฟิออเรนติน่าจะยิงหรือเปล่าจังหวะนี้ดึงอยู่แล้วกดมาเองแล้วหูแบมบ้ามันมองไม่เห็นด้วยเมื่อกี้โคเน่มาสวยครับแล้วเอาบันเทิงครับออกมาดีจะจัดและจังหวะนี้ของฟิออเรนติน่ากดมาแล้วเซฟที่แบมบ้าโอ้โหสะดุ้งไปหนึ่งที มันยิงแบบตรงกลางไม่คิดชีวิตเลยฮะโอ้โหเราก็ปัดยากครับมันมาตรงตัวอย่างนั้น โอ้วันนี้แมนยูครึ่งหลังเก็บบอลไม่ได้และเสียบอลไม่พักและไคลวอลเกอร์ปีเตอร์มาอีกแล้วมาจังหวะนี้อีโคเน่อีโคเน่เข้าซ้ายอีโคเน่ส่งต่อมาเคาะติดชลาเกอร์โอ้โหเกือบไปนะ แล้วมาที่ฟิออเรนติน่าหนึ่งครั้งยกมาที่อีโคเน่ด้านข้างและอีโคเน่ฝากมาสวยๆรับที่แบมบ้า แบมบ้าเห็นขวาครับขว้างไปที่อาราโค ส่งมาสวนที่อันโตนี่ครับประคองนะไม่ต้องรีบเร่งนะทุกคนแมนยูเต็ด แล้วจะจบแล้วครับผม หนึ่งศูนย์ ของแมนยูเต็ด ได้แค่นี้ก็ถือว่าดีใจครับโอ้โห วันนี้ครับโอกาสทำงานของเราไม่ได้ชุกเท่าไหร่ครับเพราะไม่ได้มีจุดโทษด้วยฮะ และก็ไม่ได้มีงานชุกนะครับ ก็ถือว่า แมนยูก็อาจจะเสียบอลเยอะครับครึ่งหลังแต่ว่าก็ประคองได้สามแต้มผ่านเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อไปครับทุกคนเดี๋ยวไปว่ากันต่อในรอบน็อกเอาท์ครับตัวพรีเมียร์ลีกอังกฤษเราก็ต้องกลับมาโฟกัสกันเหมือนเดิม วันนี้ครับโอกาสเซฟของ SANOGO BAMBA เนี่ยเอาจริงๆนะมีทั้งหมดสี่ครั้งครับแล้วก็ปัดได้หมดสี่ครั้งแต่เป็นสี่ครั้งที่แบบก็ไม่ได้ยากเย็นแสนเข็ญสักเท่าไหร่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบ พอพอได้ทุกคนพอได้ก็ถือว่าโอเคนะเซฟ success rate ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมครับเก็บ clean sheet ไปอีกหนึ่งนัดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อ่าอันนี้ผมว่าสำคัญเหมือนกันนะ goalkeeper one on one นะก็คือช่วย boost ค่าหนึ่งต่อหนึ่งครับอุ้ยอันนี้สำคัญเลยโอเคจัดไปเรียบร้อยทีนี้เนี่ยก็เป็น perk ผู้รักษาประตูสามอันแล้วนะอันแรกคือ Clutch Save ครับอันที่สองคือ Gk one on one แล้วก็สุดท้ายก็คือ Far Reach และก็อีกหนึ่งเกมครับกับสเปอร์เราก็สามารถเฉือนชนะมาได้ที่บ้านของเราครับ หนึ่งศูนย์ ครับซึ่งในเกมต่อไปเนี่ยกับทางด้านของเชลซีบอกเลยว่าเดือดครับเดี๋ยวเราจะลงไปลุยกันกับเกมเชลซีนะประเด็นคือตอนนี้เราเข้าสู่ช่วง Boxing Day แบบเต็มสูบแล้วทุกคนแต่ว่า part หน้าเนี่ยเราจะมาลุยกันแบบ Boxing Day เต็มๆครับก็คือการเจอกับลิเวอร์พูลด้วยครับแล้วก็รวมถึงฟุตบอลลีกครับและก็แน่นอนครับเราจะได้ลุ้นในส่วนของการปิดตลาดนักเตะด้วยครับว่าเราจะได้เสริมใครไหมแล้วเราจะได้กองหน้าตัวจริงเข้ามาหรือเปล่าเดี๋ยวว่ากันต่อใน part หน้าแต่ว่า part นี้ขอลุยกับเชลซีอีกหนึ่งเกมแล้วกัน เอาละครับผมเกมกับเชลซีครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ไม่ง่ายนะฮะแต่ว่าแมนยูมีภาษีที่ดีครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย เล่นกับเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในศึกคาราบาวครับแล้วก็สามารถชนะมาได้ สามศูนย์ นะแต่ว่านี่คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับและเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับแมนยูเต็ดเขี่ยบอลเริ่มต้นครับแล้วมาสวยๆจังหวะนี้ของ แมนยูเต็ด อามัดยกออกมาฝั่งนี้แล้วแรดฟอร์ดยิงโอ้โห ตัวแทบ แตก ถือว่ามาแบบเดือดจัดแล้วอามัดถือว่าชิปข้ามลายมาสวยมากโอ้มีแรดฟอร์ดมาตามนัดแล้วไปหนึ่งศูนย์แล้วครับผมทางด้านของแมนยูเต็ด ก็ยังข่มเชลซีได้เหมือนเดิมลูกนี้ไม่ล้ำหน้าด้วยครับยกมาดีจัดๆแล้วคนที่ตามคือซิมาคารตามไม่สุดนะฮะ เรียบร้อยถ้าเราโดนแบบนี้ผมว่าก็เหนื่อยเหมือนกันนะ โอ้วันเล่แบบระยะประชิดอย่างนี้ แล้วดูครับโอ้แบบบ้าขึ้นมาครึ่งสนามครับโอ้แล้วหลุดมาสวยมากแรดฟอร์ดเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เอาจนได้แล้วเชลซีเอาแมนยูไม่อยู่จริงๆครับอาจจะเป็นทีมแพ้ทางแหละดูจากทรงฮะเพราะว่าแมนยูช่วงนี้ก็ไม่ได้ฟอร์มดีแล้วแต่เชลซีเป็นแบบ หมูหกให้ตลอดนะทุกคนแล้วดูแมนยูต่อบอลกันถือว่าดีมากครับ แล้วฝากมาตรงนี้เชลซีหลุดมาสวยแล้วเซฟเลยที่แบมบ้าโอ้โหแขนตึงเหมือนกันแม่ ยังอยู่ในเกมนะครับผมยังอยู่ในเกม และเชลซีเหมือนจะเล่นสั้นๆครับลูกนี้ของ แต่มุมครับมาดูเก้มาดูเก้แล้วมาดูเก้ลากเข้ามาตรงนี้อันตรายมากๆจะยิงเองแล้วติดเซฟติดบล็อกไป มีเมนเดสตามอยู่กันแล้วฝากที่คูโบตรงกลางแรดฟอร์ดมาสวยๆแรดฟอร์ดเปิดเข้ามาแล้วเคลียร์ทิ้งไปได้ครับ คาเซมิโร่เก็บแล้วคูโบตอกส้นมาคาเซมิโร่ปั่นแล้วโอ้โหออกไปเองน่าเสียดายเกือบได้ฝัง สามศูนย์ โควิอูมีความเร็วครับ มาดูเก้ มาดูเก้ติดเครื่องแล้วอู้ตัวจี๊ดแล้วฝากมาตรงกลางจังหวะนี้จะยกไปด้านข้างแล้วพักอกเปิดเข้ามาเคาะยิงสองแล้วโอ้โห อะไรครับเนี่ยแมนยู โอ้โห จะเซฟยังไงไหวอะเนี่ยโอ้จ่อๆอย่างนี้เกินไปจริงลูกนี้คือโอ้โหสุดปัญญาจะช่วยอะมันมาจ่อเหลือเกิน แล้วปล่อยให้เขาต่อบอลกันแบบหน้าตาเฉยอะดูฮะ เคาะกันไปเคาะกันมาแล้วโอ้โห ไม่ไหวจริงลูกนี้มันจ่อเกินไปครับแล้วโดนอีกหนึ่งลูกครับจะได้ของเบรกได้หรือเปล่าเชลซี เข้ามาตรงกลางครับเชลซีหักข้อมาจังหวะนี้แล้วเซฟได้ที่แบมบ้าโอ้โหมันมายังไงวะนะโอ้จากฝั่งนู้นทะลุมาฝั่งนี้แล้วปล่อยให้เขายิงหน้าตาเฉย เอนโซ ฟาเนส เข้ามาแล้วอาวาเรสมันล่อเป้าเกินไปหรือเปล่าจังหวะนี้แล้วโอ้โหดีอาวาเรสมันไม่ยิงไกลส่งต่อมาแล้วมันล้ำหน้าที่มาดูเอเก้แล้วส่วนกลับของเชลซีเขามาเป็นชุดใหญ่แล้วไข่พะโล้ด้วยจังหวะนี้มาถึงมาดูเอเก้มาดูเอเก้ วนอยู่มาดูเอเก้วนกลับไปโอ้โหตันแล้วครับ มาดูเอเก้ ฝากเข้ามาที่หัวกันโหลงจังหวะนี้แล้วไม่ได้ยิงสเตอร์ลิงโอ้โห แมนยูนี่คือเกินไปจริงๆอ่ะ โอ้ยคือคือเรานะที่ผู้รักษาประตูแม่งทำอะไรไม่ได้ครับนอกจาก เป็นคนสุดท้ายที่ปัดป้องแต่คือมาแต่ละลูกอะคือจุกๆทั้งนั้นเลยอะ คือมันมาแต่ละลูกอะ จะอ้วกแตกแล้วโดนเปลี่ยนตัวออกครับโดน แม่โดนโค้ช คือวันนี้มันก็ความผิดของเรามันก็ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคือกองหลังไม่ช่วยเซฟเลยแล้วโดนยิงไปสองลูกครับวันนี้แบบบ้า และจบลงที่สกอร์สามสามครับ เนี่ยขนาดผู้รักษาประตูสำรองลงไปยังโดนยิงประตูที่สามเลยนะคือมันไม่ใช่เพราะว่าผู้รักษาประตูแล้วเว้ยมันคือ มันคือเพราะกองหลังนี่แหละทุกคน เนี่ยผมว่าผมจะต้องใช้ perk ที่เกี่ยวกับ boost ค่า teammate ทุกคนเนี้ยอย่างเช่น boost ค่าการจ่ายบอลเอออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการตัดบอลตอนที่เราจ่ายบอลเสียอะไรเงี้ยผมว่ามันต้องช่วยนะผมว่าในเรื่องของ perk ผู้รักษาประตูเนี่ยเอาจริง ไม่ต้องใช้ก็ได้เพราะเราค่อนข้างแน่นเครื่องอยู่แล้วผมว่าผมจะเน้นไปในเรื่องอะไรที่มัน ดู ช่วยทีมมากขึ้นแล้วกันอย่างเช่น Last Defender ทุกคนอ่ะผมว่าต้องใช้ว่ะจะรอดไหมเนี่ยกับช่วง Boxing Day ซึ่งตอนนี้แมนยูฟอร์มแย่มากเอาเป็นว่าเดี๋ยว part หน้ามาต่อกันใน SANOGO BAMBA ครับว่า สุดท้ายท้ายสุดเลยเนี่ยแมนยูจะไปได้ไกลแค่ไหนสำหรับ SANOGO BAMBA นะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนกับซาโนโกจอมซวยฮะโดนจุดโทษไม่พักกองหลังสร้างงานไม่หยุดครับแล้วก็โดนจ่อๆจนไส้แตกไม่รู้กี่ครั้งแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โหไม่ไหวจริงนะทุกคนเดี๋ยวก็ต้องมารอดูครับว่าทีมจะปรับปรุงเกมรับอย่างไรใน part ต่อๆไปครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม let's go.